สวัสดีค่ะ และแล้วสิ่งที่เรารอคอยมันก็มาแล้ว
มา
นี่เลยนี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยไหนเห็นไหมอันนี้เรียกว่าอัลบั้ม
เอออันนี้เมื่อกี้
อันนี้ว่ากล้อง แกะเลย
โอเค
จากอันนี้ก่อนเลยแกะแล้วนะแกะเลย เราแกะมาอยู่ unbox เอ๊ะมีอะไรอยู่ในนี้
มีนูนิว
สีชมพูสดใส
มีนูนิวอยู่ในนี้เปล่า
มีอยู่นี่
อุ๊ยมันแบบ นี่แค่แบบ
ตรงไหน
นั่นแหละมาแล้วมาแล้ว
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ นี่ชื่อ หู
แล้วคัตเตอร์อยู่ข้างหลัง
น้อง น้องน่ารัก
เปลี่ยนไหม
เห็นไหม
ไหนเดี๋ยวมันเปิดอย่างนี้
ยังไง ยังไงยังไง
เห็นปะ
ยังไงอ๋อเปิดตรงนี้เป๊ะจิ้งตรงไหน เปิดรอบนี้ไม่บุบไม่สลาย
นี่ เพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่สองแล้วก็เลยแบบ
นี่เปิด
ต้องดีแล้ว
ชึบฟึม
อู้
คือน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นการ์ดแบบนี้มันเป็นเงาอ่ะคลิป
ไม่เราต้องแกะออกมาจากซอง
เอาและฉันปิดถึง
แล้วมันจะเห็นไหม
ไม่ฉันเอาอย่างนี้ทำไม เขิน จะทำแบบนี้
มุกตลก
นี่ค่ะ นี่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 
เป็นคนตลก
น่ารัก
มัน
ฉันชอบอันนี้รองเท้ามันปุกปิ๊กเห็นไหมรองเท้าอะรองเท้ามันแบบปุกปิ๊กมันแบบน่า
ไหนอ่ะ อ๋อแต่เท่นะหน้าเท่นะ
รักใช่
นี่แต่อันนี้น่ารักมากเลย
เท้าน้อยๆของคุณแม่ของลูกคุณแม่กะ
แต่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้อันนี้อันที่สอง
อันไหน ว้าย ฉันถึงขั้นไปเพ้นเล็บแล้วแบบขอตรงหน้าหนูนิวเลยค่ะเอาเอาตรงตรงนี้เหมือนกันอุ้ยได้
น่ารักมาก
standee ด้วยเหรอ
อุ๊ยจริงเหรออุ๊ยน่ารั้ก
โอ ยได้ standee ด้วยนะคะ อุ้ยน่ารักอยู่นะได้อันนี้อะไร
เอาเอาอันได้เอาเอา
หนึ่งเพลงถ้วน อัลบั้มนี้หนึ่งเพลงถ้วน
แต่ว่าเวอร์มาก
ใช้คำว่าอัลบั้ม
เวอร์วังมาก
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็น
โปสเตอร์โห
อ้า
โห สวยมาก สวยมา
คนสวยปากฉ่ำกว่าเรา
ก จริง ฉ่ำกว่า
ปากแดงมันจะไม่ถ้าปากไม่แดงมันจะไม่มีแรงอุ้ยแต่ว่าภาพเป็นแบบไม่ใช่เงาเงานะมันจะออกแนวแบบด้านๆหน่อยเออด้านๆแบบอืม
มันมันเออด้านด้าน สวยนะ
เฮ้ยอันนี้สว
อัลบั้มสองทำดีนะ
ยสวย ลูกใบมาแล้วนะคะงวดหน้าเพราะว่างวดที่แล้วก็ถูกไปละนี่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 ใบมาละเห็นไหม
ไหน
เห็นไหมเราไปติเออ
ห้า
เออตรงนี้น่ารักมากเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบเก็บแล้วมันสวยแน่นอนอย่างนี้ปึ๊บออกมา
น่ารักอ่ะ
นี่เป็นแผ่นซีดีเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักมากมันสดใสสีชมพูหมดเลยมัน
เออมันเป็นธีมอ่ะ
ถึงแม้มันจะมีแค่นี้ก็เถอะ
แต่ไม่แต่
หมดแล้วนะเนี่ยอัลบั้มนี้
ไม่แต่ นี่นะแต่มันก็ได้
มันหมดแล้ว
โอเคนะ
น่ารักอะน่ารักอะลูกมันน่ารัก
ได้โปสเตอร์ด้วย
ฉันชอบอันนี้
น่ารักอ่ะชอบเออชอบวันนี้
ชอบอันนี้
น่ารักแต่อันอันนี้อันนี้ก็ชอบแต่อันนี้ชอบแบบ
ปุ๊กปิ๊ก
รองเท้าอ่ะน่ารัก
โอเคถ้าเกิดเราสั่งอย่างนี้ก็จะได้ standee หนึ่งการ์ดสองใบน่าการ์ดสุ่มไหม สุ่มไหมสองใบ
สุ่มแหละ จำไม่ได้ส่งไปนานมาก
แล้วก็เนื้อเพลงนะคะ อุ้ยน้องเขียนด้วยนะ
ว่า
ขอบคุณ
ทุกคนที่ชอบและสนับสนุนน้องเอ๊ะ
ที่อ่า หนา
นะ หวังว่าจะมีความสุขและมีรอยยิ้มทุก
รอยยิ้มทุกครั้งที่ฟังใช่เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะยังไงมีเนื้อเพลงให้ด้วยนะคะตรงนี้โอเคต่อไปของน้องกิฟเลย
คงคอนเซ็ปต์ อันใหญ่ กล้อง
อ่ะ เริ่ม
มาเกะอันนี้ก็สองอัน
หู ฮ่าไอ้ก็สีชมพูเหมือนกันหรอ
อัลบั้มแบบอัลบั้ม
เออมันเป็นสองแบบ
เออ หุยน่ารักอะมันเป็นแบบ
แบบอ่ะ
เอออย่างเงี้ย
ไหนข้างหน้า อุ้ยน่ารักอ่ะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะข้างหลังเป็นหางแมวด้วย
ไหน
นี่
เออว่ะ
ข้างหลังเป็นหางแมวน่ารัก
เออ เปิดยังไง
น่ารักอะคือมันแบบ
เออฉันชอบนะ
มันแตกต่างกันมากเลยอะ
มันแตกต่างจากอันแรกซิงเกิลแรกมากๆเลยหมายถึงแบบตัวแพ็กเกจอันนี้
เออ เออ ไม่ชอบอะไม่อยากแกะแหละเพราะชอบ
เปิดตรงไหน
ดันหลอกกัน ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน
เปิดยังไง
อ๋อนี่ไง
ไม่ใช่
อ๋อเนี่ยเนี่ยเปิดนี่ไง
เปิดยังไง
คือเมื่อกี้เราดันดันกันอยู่แล้วไม่ออกก็เลยอ๋อลองแงะดิ
ดัน
ก็คือเปิดอย่างนี้ อ๋อมันเป็นแม่เหล็กเหมือนกันอย่างนี้เออดีนะ
อ๋อ เออเฮ้ยของเธอได้อันนี้เหรอเจ้าของฉันได้แค่สองแบบเดี๋ยวเธอได้แบบอย่างนี้ด้วยอ่ะเธอได้กี่อันเฮ้ย
เออ เฮ้ยน่ารักอุ้ยอันนี้อันนี้คือดี
อวยสุด
นี่มันเป็นสามอันได้สามอันอันแรกเป็นอย่างนี้
ๆได้กี่อันสามอัน มันแบบอย่างนี้อย่างนี้
นี่มันเป็นอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าเป็นแบบอย่างนี้รูปนี้ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
สองอันนี้น่ารักอ่ะโอ้ยมันแบบพี่นิวอะครับ
รูปนี้ไม่เคยเห็นเลย
เออ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
อุ้ยโยโย่
อุ้ยน่ารัก นี่นี่เป็นอย่างนี้
เอ้ยอันนี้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 
นี่อย่างนี้
มันมันเป็นเงาอ่ะมันต้องแตะเหรอ
เนี่ย
เธอต้องตั้งลงมา เธอต้องมาอะไร
เนี่ยเป็นอย่างนี้
อุ้ยนี่นี่หนึ่งอุ้ย
นี่
แมวอ้อนอ่ะ แมวมันอ้อนอะกาบ
นี่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
อุ้ยน่ารัก
เออน่ารักมาก
มีอะไรอีกเธอได้อีกกี่อัน
ใน standee เหมือนกัน
โอ้ยแต่คนละแบบ standee คนละแบบใช่นี่ของฉันได้แบบนี้
อ๋อจริงเหรอ อ๋อยังได้เป็นอย่างนี้
อืม
อุ้ย
ว้าย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กีบอันนี้น่ารักอ่ะ
นี่
เห็นหน้าเรา นี่น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
หนูน้อยหมวกชมพูเหรอลูกเอ้ย
โอ้โห นี่เป็นฮีนิวมาก
ปุ๊กปิ๊กที่สุด อ่า
อันนี้น่ารั กพี่หูแมวอ่ะ
อุ้ยตาสละอีมากเลยอะครับ
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอะ เขาทนได้ยังไงแต่เราเข้าใจแล้วแหละเราเข้าใจเขาอยู่เนาะ
เขาชมทุกวัน
ทุกวันเจอทุกวันสมมติหนึ่งอาทิตย์ไม่เจอก็หกวัน
อืม ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
อันนี้อะไร อันนี้เนื้อเพลงหรือเปล่า
ลายเดียวกันไหมเหมือนกัน
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันอันนี้เหมือนกันค่ะ
ลายเดียวกัน
เอ้ยของเธอใหญ่กว่าเหรอไม่เท่ากันอ๋อ
มันเท่ากัน กัน
โอเคแต่อันนี้ก็ได้เหมือนกันมันสุ่มไหมหรือว่ามัน
โปสเตอร์รูปเดียวกัน ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
เออ
โปสเตอร์ได้เหมือนกัน นี่ แล้วก็เป็น
อ๋อโห photobook แต่ข้างหน้าน่าจะเป็นรูปหน่อยเนาะ
photobook อืม
อืม
จริง แต่เอ้ยแต่เป็นแบบมีเท้าแมวด้วยนะ
น่าจะเป็นรูปน้องอะ น่าจะเป็นรูปน้องสักนิดนึง
ข้างในอาจจะโอ้โหก็ได้
แต่ไม่แต่ไม่มันมีการ์ดที่ใส่เสื้อตัวนี้ไหม <laughs> ไม่เจอเลย
นั่นดิ โอ้
เอ
welcome to A
เอ
welcome to A
เอ ไปเลยค่ะ
หน้าแรก
อะไร
โอ้โห
อ๋อฮอน่ารักอ่ะ
เปิดอย่างรวดเร็ว
อันหวานมากโอ๊ย
เฮ้ย ทำไมมันน่ารักไปหมดเลย
เจอหน้านี้เข้าไป มีบ้านขายบ้าน
น่ารวย จะให้บ้านแล้วล่าสุด น่ารักไปหมดโอ้ยนี่ไงหู
เชียงยอย
ห
โอู้
รูปเนี้ย
ย อุ้ย
อื
อื
ม
มกิฟมันโอ้กิฟกิฟดูในกล้องมันแบบ
เสื้อ หู เสื้อ อุ้ย
น้องนิว น้องนิวลูกเอ้ยตายแล้ว
อืม
ตาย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 โอ้ยตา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 ย
โอ้โห โอ้โห อยู่ไงอ่ะ
คนสวยมันเลิศเนาะ
โห
พลังใจของแม่ในทุกๆวันโอ้โหสวัสดีครับ
อือหือ อืม ดูดิ
อือหือ
สันกรามอ่ะ
อืมจมูกสวยมากแบบ
ทำไมน่ารักไปหมด
เปลี่ยนเพลงไหมคนอะไรน่ารักจังเลยฮะ
เป็น อืม <laughs> อ่ะอาจจะเป็นสีผึกอะไรแบบซิงเกิลแรก คนอะไรน่ารัก
เออมันแบบ
อุ้ย
โอ้โห
อันเนี้ย
ยังไม่จอ ย
ได้เลยอ่ะโหอันเนี้ย
ทุกคนทุกคนทุกคนมันจะโอ้โห
อยู่ยังไงอ่ะแล้วมีเกมแบบ
สรังเฮมันมีมันมีก้อนก้อนก้อนโมจิอยู่ตรงนี้ครับน่ารักนี่ครับแม่
เออ น่ารักปนเท่
ก็ยังเป็นน้องนิวอยู่ครับอ๋อล่ะโอ้โห
โอ้โห เดือนสุดท้าย
ชอบเซตไหน
ชอบเซ็ตสีผม อื้อหือ
แต่อันที่สดใสมันก็คือแบบสดใสโลกสดใสสีชมพูมากเลยนะ
จริง เวลคัม
Welcome Welcome เลยก็ซีดีได้อะไรเดียวกันเลย
แปล เออ
นี่รู้สึกว่าดีอยู่นะตรงนี้เราชอบ
อืม
ถ้าถามเราเราชอบตรงนี้
ถ้าอันนี้ก็ดีเป็นแบบ
แต่อาจจะได้ของช้าไปนิดนึง
อันนี้เออได้ของอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอเคค่ะ จบแล้วกับการ unbox เออ น่ารัก
อัลบั้ม
ทุกรูปเลยที่แบบว่า
จริง
ใช่ คือถ้ารูปไหนหล่อก็อื้อหือ
ผมสีอะ
ใช่
ผมสีตั้งแต่อัลบั้มแรกนะตายตั้งแต่อัลบั้มแรกนะ ไม่ไหว
ขอให้น้องนิวมีเพลงอีกเยอะๆเลย แล้วก็พูดซะว่าตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ใช่ไหม เอ้ยทำกำลังแบบ
เขาบอกว่าถึงเพลงที่สี่ที่ห้าแล้วตอนเนี้ยเพลงที่สามเสร็จแล้วนะ
เออใช่ใช่ใช่ มีเพลงเยอะๆก่อน แล้วก็ทำคอนเสิร์ตนะครับ ขอให้น้องนิวมีคอนเสิร์ตที่น้องนิวอยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่แบบแบบไม่อยากให้เขาเรียกว่าไม่อยากให้รีบมากนะ แต่หมายถึงว่าแบบ
อืมคือแบบอยากให้มีหลายๆเพลงก่อนอะไรเงี้ยเออ
เออก็ได้
มันจะได้แบบเป็นเพลงของnunewเองด้วยไงเออ
ใช่ แล้วก็เพลงแบบพี่ซีใส่ไปสองสามเพลง
นั่นแหละ รอ จะช้าจะเร็วก็รอ
อ่าใช่เรารอได้ รอเก่ง
ใช่
รอแล้วรออยู่ รอต่อไป
จริง แล้วก็รอเพลงของพี่ซีด้วย
ใช่ เพราะว่าปีนี้ได้ฟังแหละ เพลงของพี่ซีใช่ไหม
ใช่
ทำได้นะคะ พี่ซีเก่งมากเอาชมไปก่อน <laughs> ชมไปก่อน
ก็คือตอนนี้ซ้อมอยู่ญี่ปุ่นนะก็คือชมอยู่
อ่าเออ โอเคค่ะไปแล้วนะคะ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
ฉันหรือเปล่านะ บ๊ายบาย
น่ารัก น้องเอ๊ะ เอ๊ะ